ททบห้า ร่วมกับ มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอรายการเฉลิมพระเกียรติ น้ำพระทัยในหลวง
สวัสดีค่ะ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เป็นหนึ่งอำเภอค่ะ ที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงและติดชายขอบของประเทศไทย ซึ่งที่นี่ค่ะมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนม ไว้ให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชน อีกทั้งยังมีสมาชิกเพื่อนบ้านอย่างสปปลาวค่ะ ที่เข้ามารับบริการที่นี่ เรียกได้ว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีแพทย์ครบครัน มีการให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพทำให้เป็นโรงพยาบาลที่เป็นที่พึ่งแก่ประชาชนยามเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ
ตลอดระยะเวลาในการจัดตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมขึ้นในถิ่นทุรกันดาร ที่นี่ได้มีการพัฒนางานด้านสาธารณสุขครอบคลุมในทุกมิติ เพื่อให้เป็นที่พึ่งในยามเจ็บไข้ได้ป่วยให้กับประชาชนในพื้นที่และระแวกใกล้เคียงให้ได้เข้าถึงการดูแลรักษา ฟื้นฟูสุขภาพร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพ มีทีมสหวิชาชีพที่มีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะให้บริการแก่ประชาชน
ตอนนี้เราก็อยู่กับนายแพทย์มนูชัยวงศ์โรจน์นะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อยากจะให้ผอ.เล่าถึงภาพรวมของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมเนี่ย เราเป็นโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่าย
ค่ะ
ก็คือรับส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลชุมชนข้างเคียง หรือว่าลูกข่ายนะ
ค่ะ
ก็คือทั้งอำเภอเรณูนคร
ค่ะ
อำเภอนาแก อำเภอวังยาง หรือแม้กระทั่งรอยต่อของจังหวัดมุกดาหาร
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ซึ่งเรามีแพทย์เฉพาะทางครบ ก็คือเคสที่มีความซับซ้อนเนี่ยเกินศักยภาพเขาก็จะส่งต่อมาที่นี่ เทียบเท่าโรงพยาบาลจังหวัด คือทำหน้าที่เป็นโรงพยาบาลจังหวัดดูแลลูกข่ายนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้มีพี่น้องเพื่อนบ้านมาบ้างไหมคะเพราะว่าเราก็ติดกับชายแดนลาวเลย
อ๋อ ครับ คือแต่ก่อนก็มีแต่ว่ามันจะเบรกช่วงโควิดไป แล้วตอนนี้ก็เริ่มเปิดเมืองใหม่ก็ก็มีคนป่วยจากต่างประเทศก็คือชาวลาวมา
ค่ะ อืม
นะครับ นอกจากลาวก็ยังมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่มานมัสการองค์พระธาตุพนม มาเจ็บป่วยฉุกเฉินอะไรเราก็ดูแลหมด
ค่ะ
ครับผม
แน่นอนค่ะว่าอำเภอธาตุพนมนะคะก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยเพราะว่ามีองค์พระธาตุพนมอยู่ทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากมายอย่างนี้การทำงานของเรามันต้องรับมือมากขึ้นไหมคะกับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยประเทศเพื่อนบ้านด้วยแล้วก็ยังมีคนไข้ของเราอีกในพื้นที่อะค่ะ
ครับ ก็คือถ้าเป็นมวยก็คือมวยครบเครื่องทั้งรุกทั้งรับนะครับ ก็ในเชิงรุกก็คือเราดูแล กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นในหรือนอกสถานที่หน่วยบริการถ้าตั้งรับก็คือถ้าเขามารับบริการภายในหรือส่งต่อเนี่ยเราก็จะมีหน่วยอุบัติเหตุหรือคนไข้เฉพาะที่ต้องผ่าตัดที่ต้องคลอดหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ อื
ไอ ซียู
ม
ก็พร้อมหมดนะ
แล้วยิ่งถ้ามีเทศกาลก็ต้อง
เทศกาลนี้ก็ double นะฮะ double เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่งานนมัสการพระธาตุพนมที่ผ่านมาแต่เราก็ประสบการณ์โชคโชนนะครับก็คือเราเราสามารถให้บริการดูแลได้อย่างพร้อมมีประสิทธิภาพแล้วนอกจากนั้นเนี่ยในกรณีที่ดูแลต่อเนื่องและคือระหว่างที่คนไข้นอนโรงพยาบาลจะมีคนป่วยบางกลุ่มโรคที่ต้องดูแลเพื่อฟื้นฟูโดยเร็วเช่นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองคือบางทีมาถึงโรงพยาบาลเขาเรียกว่าระบบ
ค่ะ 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 ค่ะ
stroke fast track
ค่ะ
ก็คือให้ยาละลายลิ่มเลือดเสร็จบางทีต้องดูแลต่อหรือเป็นโรคอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็สามารถดูแลระยะกลางหรือ
อืม
intermediate care ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะเป็นการทำงานร่วมกัน
ค่ะ
ทั้งพยาบาลทั้งแพทย์ทั้งนักกายภาพหรือนักแพทย์แผนไทยหรือแพทย์ทางเลือกเช่นการฝังเข็มก็คือจะทำให้คนไข้ฟื้นตัวได้เร็ว
ค่ะ
เพราะว่าการดูแลโรคเหล่านี้เนี่ยจะเราจะไม่ได้พึ่งเฉพาะยา
ค่ะ
มันต้องมีกระบวนการอื่นในการดูแลร่วมกันรวมทั้งถ้าเกิดว่าดูแลเสร็จแล้วจำหน่ายกลับไปที่บ้านคนไข้ที่เป็นเพราะแทรกซ้อนหรือระยะสุดท้ายเนี่ยก็ต้องดูแลแบบประคับประคองก็คือเพื่อชะลอความทุพพลภาพหรือการสูญเสียชีวิตหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตอย่างมีคุณภาพสมศักดิ์ศรีซึ่งการดูแลประคับประคองเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมญาติเตรียมคนป่วยตั้งแต่ที่อยู่โรงพยาบาลจนกระทั่งจำหน่ายไปที่บ้านเนี่ยก็จะมีทีมชุมชนมีเครือข่ายอสมหรือว่ามีภาคีต่างๆมาช่วยดูแลก็อาศัยการทำงานร่วมกับของชุมชนก็คือมีภาคประชาชนในการเกื้อกูลกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมค่ะ ที่ดูแลเชิงรุก ดูแลคนไข้ในทุกระยะ ตั้งแต่มาโรงพยาบาลคนไข้ระยะกลางที่ต้องการการฟื้นฟู
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือช่วงสุดท้ายของชีวิต อย่างที่ผอ.ได้บอกไปนะคะว่าจะจากไปก็ให้จากไปอย่าง
ยังมีสมศักดิ์ศรี
อย่างสมศักดิ์ศรีนั่นเองค่ะ
ครับผม
ส่วนการทำงานจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมได้มีการจัดตั้งทีมสหวิชาชีพในการดำเนินการดูแลผู้ป่วยแบบ Intermediate Care หรือการดูแลผู้ป่วยระยะฟื้นฟูเพื่อให้สอดรับกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข
สำหรับที่นี่นะคะ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมค่ะ จะมีระบบการดูแลผู้ป่วยที่เรียกว่า Intermediate Care ซึ่งเป็นการดูแลผู้ป่วยระยะกลางโดยพยาบาลวิชาชีพและทีมสหวิชาชีพนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะให้พี่พยาบาลนะคะ อธิบายให้ฟังดีกว่าว่าคำว่า Intermediate Care ผู้ป่วยระยะกลางระยะฟื้นฟูคืออะไรคะ
ค่ะสำหรับการดูแลผู้ป่วยระยะฟื้นฟูนะคะ ก็คือการดูแลผู้ป่วยที่พ้นระยะวิกฤตแต่ว่ายังมีอาการผิดปกติของร่างกาย
อืม
มีความบกพร่องในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันอยู่
ค่ะ
โดยจะเน้นการฟื้นฟูโดย ทีมสหวิชาชีพของเรานะคะ ก็คือฟื้นฟูต่อเนื่อง หก เดือนหลังจากผู้ป่วยพ้นระยะวิกฤตค่ะ
ค่ะ ยกตัวอย่างคนไข้ในกลุ่มนี้ได้ไหมคะว่าเขาป่วยเป็นโรคอะไรคะ
ค่ะสำหรับคนไข้ในกลุ่มโรคนะคะ ก็จะมีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยกลุ่มโรคบาดเจ็บไขกระดูกสันหลังผู้ป่วยกลุ่มโรคกระดูกต้นขาหัก
อืม ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเคสที่จะต้องดูแลต่อที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ ใช่ค่ะ ก็คือต้องได้รับการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง
อ๋อ
เพื่อลดภาวะพิการหรือว่าลดภาวะทุพพลภาพของผู้ป่วยค่ะ
ค่ะ เรามีการประเมินยังไงบ้างคะว่าเคสเนี้ยจะต้องเป็นเคสที่จะต้องได้อยู่ Intermediate Care
ค่ะ ก็จะมีการประเมินโดยแพทย์นะคะ แล้วก็ทีมสหวิชาชีพของเราค่ะ ก็จะมีทั้งแพทย์พยาบาล
ค่ะ
นักโภชนากร จิตเวชค่ะ แล้วก็แพทย์แผนไทย แล้วก็กายภาพร่วมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ รูปแบบการดูแลผู้ป่วยในแต่ละเคสค่ะ เราดำเนินการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใน ในบทบาทของพยาบาลเองนะคะ ก็จะเป็นการประสานทีมสหสาขานะคะ ก็คือ
ค่ะ
ในการดูแลผู้ป่วยตั้งแต่การประเมินนะคะจน
อือฮึ
จนกว่าเราจะมั่นใจว่าญาติคนไข้ดูแลคนไข้ได้ คนไข้มีความพร้อม เราถึงจะจำหน่ายผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาล แล้วก็ประสานทีมดูแลต่อเนื่องในชุมชนค่ะ
ค่ะ อย่างในเคสที่ดูแลในระบบ Intermediate ไม่ได้มีแค่พยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คำว่าสหวิชาชีพก็คือจะต้องมีนักกายภาพด้วย
ค่ะ
นักโภชนาการด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
จะต้อง ดูแลยังไงบ้างคะในหนึ่งเคสว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องทำอะไรกับเขาบ้าง
ในบทบาทของพยาบาลนะคะ ก็คือวันหนึ่งเนี่ยเราต้องสอนสาธิตให้ความรู้ในการดูแล โดยเราจะเน้นเลยว่าผู้ป่วยเนี่ยต้องมีผู้ดูแลหลัก อันนี้คือหัวใจสำคัญของการดูแลผู้ป่วยในระยะฟื้นฟู
ค่ะ
ผู้ที่ดูแลหลักเนี่ยมีความพร้อมหรือยัง ทำเป็นหรือยัง
อืม
เราจะจับมือทำสอนสาธิตจนกว่าเขาเกิดความมั่นใจค่ะ
ค่ะ แสดงว่าแต่ละเคสก็จะต้องมีญาติ หรือว่าผู้ที่จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยมาที่โรงพยาบาลด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ดูแลเฉพาะผู้ป่วยนะคะ คุณผู้ชมมีการดูแลถึงญาติด้วย
ค่ะ
แล้วก็เหมือนจับมือทำเคสต่อเคสเลยว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าญาติคุณกลับไปอยู่บ้านแล้วจะดูแลยังไงต่อใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้
ใช่ค่ะต้องแบบทำเป็นเกิดความมั่นใจเราถึงจะจำหน่ายออกจากโรงพยาบาลได้ค่ะ
อืม แต่ละเคสใช้เวลานานไหมคะ
เอ่อแต่ละเคสถ้าเกิดว่าไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วัน
อ๋อ ก็ไม่เยอะ
ค่ะ
นึกว่าจะต้องอยู่เป็นเดือน
ค่ะ
ค่ะ แล้วมีเจอปัญหาบ้างไหมคะ
ก็ปัญหาส่วนมากนะคะ ก็คือบริบทของโรงพยาบาลที่นี่ก็คือ อ่า เป็นโรงพยาบาลชุมชนนะคะ ก็คือจะเป็นผู้สูงอายุดูแลกันเอง
อื
จะขาดผู้ดูแลหลักที่มีความรู้หน่อย
ม
แล้วก็ในตัวของผู้ป่วยอาจจะเป็นแบบ เอ่อ หัวหน้าครอบครัวแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะขาดกำลังใจเมื่อ เมื่อเจ็บป่วยเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตามชุมชนที่เราได้ไปลงพื้นที่ก็ยังจะมีอสม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางรพสต
ค่ะ
เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยดูแลใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วข้อดีของการที่เรามี ระบบการดูแล Intermediate Care แบบนี้ค่ะ ดีกับผู้ป่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่ยังไงบ้างคะ
สำหรับข้อดีนะคะ ดีสำหรับผู้ป่วยแน่นอนค่ะเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยได้รับการฟื้นฟูอย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ
โดยได้รับการฟื้นฟูจากทีมนะคะ แล้วก็การดูแลอย่างต่อเนื่อง ผู้ป่วยก็จะได้ลดภาวะพิการลง หรือว่าลดภาวะทุพพลภาพที่เผชิญอยู่
อืม
แล้วก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันของเขาได้ค่ะ
แล้วสำหรับตัวเจ้าหน้าที่ล่ะคะ
สำหรับตัวเจ้าหน้าที่นะคะ ก็คือการทำงานก็คือเป็นระบบขึ้น เพราะว่าเรามีทีมเข้ามาช่วยดูแลคนไข้ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนะคะ อยากจะให้ฝากในฐานะที่เราเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งอาชีพแหละที่เสียสละอย่างมากในการดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะ
เรามีความประทับใจยังไงบ้างที่ได้ทำงานที่นี่ค่ะ
ค่ะ มีความประทับใจในการทำงานที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะคะ ก็คือได้ดูแลประชาชนที่เจ็บป่วยนะคะ ได้กลับไปหายจากโรค แล้วก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวค่ะ
นอกจากการดูแลผู้ป่วยระยะฟื้นฟูแล้ว ที่นี่ยังให้ความสำคัญในส่วนของการทำงานเชิงรุก โดยทุกๆสัปดาห์จะมีทีมแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้ป่วยถึงที่บ้านอีกด้วย
อีกหนึ่งจุดเด่นของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมนะคะ ก็คือการดูแลผู้ป่วยเชิงรุกค่ะ ซึ่งวันนี้นะคุณหมอก็พาเรานะคะมาดูแลคนป่วยถึงที่บ้านเลย ก็เลยอยากจะให้คุณหมอเล่าให้ฟังนะคะว่าการดูแลผู้ป่วย Intermediate Care ก็คือเมื่อกี้เราไปดูที่โรงพยาบาลมาแล้ว ส่วน Palliative Care เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับการดูแลผู้ป่วยแบบ intermediate care นะคะ intermediate care เนี่ยหมายถึงการดูแลผู้ป่วยที่ผ่านพ้นจากระยะวิกฤตแล้ว และอยู่ในช่วงฟื้นฟู หลังจากเขาหายจากโรคเนี่ยอาจจะยังมีบางปัญหานะคะที่เขาต้องการการฟื้นฟูสมรรถภาพบางอย่าง เช่นการกายภาพบำบัดนะคะ หรือว่าการแพทย์แผนไทย ซึ่งจะช่วยพัฒนาให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถกลับมามีชีวิตได้ปกติมากขึ้น แต่ว่าตัว palliative care จะเป็นการดูแลประคับประคองอาการ โดยกลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยคือกลุ่มของผู้ป่วยที่ไม่สามารถรักษาหายขาดได้ โดยที่เขามีแนวโน้มที่จะมีอาการแย่ลงอาจถึงขั้นเสียชีวิตจากตัวโรคนั้นได้ โดยที่โรคไม่สามารถรักษาให้หายขาด
อืม ค่ะ
เราก็จะนำ palliative care เข้ามาดูแล เพื่อช่วยดูแลประคับประคองให้ผู้ป่วยเนี่ยมีชีวิตในช่วงสุดท้ายนะคะ ได้อย่างมีความสุขมากที่สุด
อืม แล้วกลุ่มผู้ป่วยที่พบบ่อยอะค่ะ เป็นกลุ่มผู้ป่วยโรคไหนคะ
ที่พบบ่อยๆนะคะในชุมชนก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยหลอดเลือดสมองตีบที่ทำให้เกิดภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่ากลุ่มต่อมาก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยโรคไตไตวายพวกนี้นะคะที่เขาอาจจะไม่มีความสามารถในการที่จะรับการฟอกไต
อืม
และก็ที่สำคัญเลยก็คือผู้ป่วยกลุ่มมะเร็งนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งอยู่ในการรักษาระยะท้ายและไม่สามารถจะหายขาดจากโรคได้นะคะซึ่งเขามีภาวะทุกข์ทรมานจากตัวโรคอื่นๆก็จะเป็นโรคปอดระยะสุดท้ายโรคหัวใจที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะหรือว่าผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อ
อืม ค่ะ
เอช ไอ วี แต่ว่ามีภาวะแทรกซ้อนก็จะนำการรักษาประคับประคองอาการมาดูแลได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม แล้วรูปแบบการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างคะ
รูปแบบการทำงานจะมีการประสานกันนะคะของทีมสหวิชาชีพทั้งในโรงพยาบาลธาตุพนมเอง แล้วก็ทั้งที่ชุมชน โดยชุมชนเนี่ยก็จะอาศัยเจ้าหน้าที่อสมเป็นหูเป็นตาให้เราคอยสอดส่องดูว่ามีเคสผู้ป่วยรายใหม่ที่ยังไม่ได้เข้ารับการรักษาแบบประคับประคองอาการหรือเปล่า แล้วก็จะมีการประสานไปที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบล เพื่อส่งต่อข้อมูลไปยังทีมแพทย์ที่ที่โรงพยาบาลผ่าน Refer Center นะคะ แล้วก็ประสานกับหมอเพื่อวางแผนการเยี่ยมบ้านเข้ามาดูแลผู้ป่วยหน้างานจริง แล้วก็วางแผนการรักษาร่วมกับครอบครัวค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่างเคสที่เรามาวันนี้คุณยายป่วยเป็นโรคอะไรคะ
อย่างเคสของคุณยายเนี่ยค่ะเป็นผู้ป่วยสูงอายุที่เคยติดเตียงมาก่อน เนื่องจากหกล้มทำให้เกิดกระดูกสะโพกหัก
อืม
พอหลังจากติดเตียงภาวะแทรกซ้อนที่ตามมาก็คือปอดติดเชื้อนะคะ
อื ม
ซึ่งล่าสุดคุณยายเนี่ยไปนอนโรงพยาบาลเมื่อประมาณหนึ่งเดือนก่อน ด้วยภาวะของการติดเชื้อที่ปอดรุนแรง จนต้องใส่ท่อช่วยหายใจ เมื่อผ่านการรักษาในระยะเบื้องต้นเนาะระยะอันตรายของโรคมาแล้ว ก็มีการส่งต่อผู้ป่วยกลับมายังชุมชน โดยทีมทางหมอครอบครัวเนาะกับทีมสหวิชาชีพก็ประสานกับทั้งคุณพยาบาลเนาะแล้วก็ทั้งนักกายภาพบำบัดก่อนที่จะส่งผู้ป่วยออกมา เพื่อให้ทางชุมชนได้รับทราบเคสก่อน หลังจากรับทราบเคสเสร็จก็ทางชุมชนก็ประสานอสมให้ช่วยดูแลนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเนาะเพื่อดูว่าหลังจากกลับจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยการดูแลคุณยายเป็นไปยังไงบ้าง
อืม ค่ะ แล้วอย่างแต่ละครั้งที่มาอย่างเมื่อสักครู่ที่
ค่ะ อืม
ที่เราเห็นน่ะค่ะ
ค่ะ
เราต้องมาทำอะไรให้คุณยายบ้างคะคุณหมอ
จริงๆหลักการเยี่ยมบ้านก็คือเราจะดูสภาพแวดล้อมนะคะของตัวบ้านเนาะว่าโอเคมีความปลอดภัยในการที่อยู่อาศัยของคุณยายหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็สองดูแล caregiver นะคะหรือว่าผู้ดูแลผู้ป่วยนะคะว่าเขามีความมั่นใจนะคะหรือว่ามีมุมมองต่อการดูแลผู้ป่วยยังไง
อืม
แล้วก็สามจะเป็นการสอนแล้วก็ให้ความเข้าใจทั้งทีมอสมนะคะแล้วก็ญาติผู้ป่วยนะคะในการดูแล
ค่ะ
แล้วก็สี่ก็คือประเมินอาการของคุณยาย โดยเป้าหมายของเราก็คือการที่ให้คุณยายมีความสุขที่สุดในช่วงสุดท้ายนะคะแล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อนไม่ว่าจะเป็นการสำลักการเกิดแผลกดทับหรือว่าการเกิดข้อติดต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วคุณหมอมีวิธีการปลอบประโลมญาติ
ประมาณ
หรือว่าคนที่ดูแลคุณยายยังไงบ้างคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าก็อาจจะต้องเป็นระยะที่ต้องทำใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ ค่ะสำหรับการดูแลญาติเนาะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะของการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายเนาะเพราะว่าแต่ละบ้านก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันอย่างของคุณยายเองเนี่ยคุณยายมีความเชื่อในด้านพุทธศาสนา
อืม
ก็ตั้งแต่ที่อยู่โรงพยาบาลนะคะเราก็จะใช้เรื่องธรรมะเนาะเรื่องพุทธศาสนาเข้ามาช่วย support คุณยายนะคะก็อาจจะมีการจัดให้มีการนิมนต์พระเพื่อมาที่โรงพยาบาลเพื่อมาให้เทศให้ธรรมนะคะหรือว่า
อื ม
ให้คุณยายได้มีโอกาสใส่บาตรให้มีพระบิณฑบาตที่โรงพยาบาลค่ะซึ่งหลังจากกลับบ้านมาเสร็จเราก็จะทำความเข้าใจกับญาติด้วยจะมีทั้งที่อยู่กับคุณยายเองหรือที่อยู่ทางไกลนะคะเราก็จะแนะนำเรื่องการทำ
ค่ะ อืม
family meeting นะคะหรือว่าการประชุมกันในครอบครัวเนาะเพื่อให้ทุกคนของญาติเนี่ยเข้าใจตรงกันเกี่ยวกับตัวโรคเนื่องด้วยเป็นโรคระยะท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาอาจจะไม่หายขาดแต่ว่าเราจะดูแลเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากให้คุณหมอได้พูดถึงข้อดีหน่อยค่ะว่า การที่เรามีการดูแลคนไข้แบบเชิงรุกแบบนี้ค่ะ ส่งผลดียังไงบ้างต่อทั้งคุณหมอเองแล้วก็คนไข้ค่ะ
ค่ะ การดูแลผู้ป่วยเชิงรุกที่เราทำอยู่ก็คือการเข้ามาในชุมชน เพื่อให้มาเห็นสภาพแวดล้อมจริงๆนะคะ หน้างานจริงๆของผู้ป่วย ว่าเขาเจ็บป่วยด้วยโรคอะไร มีการดูแลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยช่วยในการลดระยะเวลาของผู้ป่วยนะคะ แน่นอนว่าผู้ป่วย palliative care นะคะ หรือว่าผู้ป่วยระยะท้าย ส่วนใหญ่เขาก็จะติดเตียงเนาะไม่สามารถจะเคลื่อนไหวได้สะดวก ญาติอาจจะมีปัญหาทางเศรษฐฐานะบางอย่าง ที่ไม่สามารถนำผู้ป่วยเข้าไปที่โรงพยาบาลได้ การที่เราออกมาก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่ต้องเดินทางไกล ไม่ต้องเจ็บปวดทรมานจากการเคลื่อนไหว แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยทำให้ทีมของเราเข้มแข็งมากขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราออกมาแต่ละครั้งก็จะมีการประสานกับอสม ทุกคนก็จะมาร่วมดูแลด้วยกันนะคะทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ สร้างเป็นเครือข่ายทำให้เกิดเคสใหม่ๆขึ้นมาเขาก็สามารถดูแลเบื้องต้นได้ก่อนที่จะประสานมาที่เรานะคะ
อืม ค่ะ เรียกว่าระบบการทำงานระบบบริการของโรงพยาบาลก็ทำให้ทุกอย่างสะดวกสบายขึ้น แล้วก็ทำงานออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งตัวคุณหมอเองแล้วก็สิ่งที่คนไข้ได้รับนั่นเองค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญในการทำงานร่วมกับทีมสหวิชาชีพของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมนั้น ก็คือทีมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ซึ่งจะช่วยประเมินเคสต่างๆ ส่งให้กับทางโรงพยาบาลเพื่อให้การทำงานเชิงรุกมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อีกหนึ่งกำลังสำคัญนะคะในการทำงานเชื่อมโยงกันระหว่างโรงพยาบาลและชุมชน นั่นก็คืออสมนั่นเองนะคะ ก็เลยอยากจะให้พี่อสมค่ะ ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยว่า การทำงานร่วมกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความประทับใจอย่างหนึ่งคือเวลาจะมีการออกมาเยี่ยมมาอะไรทางโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่คือต้องประสานให้ให้รู้ชัดว่าทางโรงพยาบาลจะออกมาเยี่ยมคนไข้เวลาเท่านั้นเท่านี้ส่วนตัวประธานก็ต้องแจ้งกลุ่มแจ้งอสมทุกคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เตรียมตัวเตรียมพร้อมในการต้อนรับทีมงานคุณหมอนะคะทุกครั้งที่จะออกมาถ้ารู้ล่วงหน้าว่าคุณหมอจะออกมาก็ไม่ให้พลาดทุกครั้ง
ค่ะ แล้วอสมปกติที่นี่ทุกคนก็จะมีความรู้ขั้นพื้นฐานในการดูแลผู้ป่วยอย่างคุณยายเคสนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาที่มีคุณหมอมาเยี่ยมมีอสมที่มีความรู้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะอุ่นใจไหมคะ
ค่ะอุ่นใจประทับใจด้วยนะคะ
ค่ะแล้วเราในฐานะที่เป็นคนที่อยู่กับชุมชนเลยเนาะได้เห็นคนไข้ทุกบ้านเห็นพี่น้องประชาชนทุกบ้านนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ที่เขาได้อยู่ในความดูแลของเรา
เราก็ภูมิใจดีใจที่ได้บริการนะคะคือมันอยู่ในจิตอาสาอยู่แล้วเนาะในใจเรามีเป็นจิตอาสาอยู่แล้วส่วนหนึ่ง
เหนื่อยไหมคะเป็นอสม
เหนื่อยก็ทนเพราะว่าเราชอบงานบริการอยู่แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาอสมก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญมากที่จะดูแล
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกบ้าน
ใช่ค่ะ
ค่ะในความรู้สึกของคำว่าอสมสำหรับพี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ภูมิใจค่ะ
ค่ะ
จากที่หลายปีแต่ก่อนก็ไม่ได้มีการดูแลไม่มีอะไรแต่เราก็ทำด้วยใจคือเราเรารักตรงนี้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะที่มีทุกคนมาดูแลคุณยายค่ะประทับใจอะไรบ้างคะ
ค่ะประทับใจมากค่ะ คุณหมอและก็อสมดูแลยายอย่างดี มีอะไรก็ปรึกษาได้ ขอบคุณคุณหมอคุณขอบคุณทุกคนที่มาดูแลคุณยายค่ะ
ค่ะ ก็เป็นญาติของคุณยายนั่นเองนะคะ ที่อยู่เคียงข้างคุณยายแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ค่ะ เราก็ได้เห็นการทำงานเชิงรุกอย่างมีประสิทธิภาพของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมนะคะ ที่มุ่งเน้นให้ประชาชนในทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้านเลยเนาะได้เข้าถึงบริการสาธารณสุขอย่างทั่วถึง และที่สำคัญค่ะ การดูแลผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย การให้ความรู้ให้กำลังใจ แล้วก็ให้วาระสุดท้ายชีวิตของผู้ป่วยมีความสุขที่สุดนั่นเอง นี่คือโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนมค่ะ วันนี้เราจะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ